วิธีแก้ไขปรินเตอร์ Epson L3210 นะครับ อาการหมึกไม่ออกนะครับหมึกออกไม่ครบนะครับผม ง่ายเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรา นะครับ ถ้า มีน็อตนะครับ ให้เราขันน็อตนะครับ ถ้าเครื่องไหนไม่มีก็ไม่ต้องขันนะครับผม ก็ยกชุดสแกนขึ้นนะครับผม แล้ว ก็อย่าลืมปิดสวิตช์ถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ปิดสวิตช์ถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ครับวิธีปลดชุดสแกนนะครับ ก็ให้เรา ปลดที่ตัวด้านล่างนะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับ มันจะปลดออกได้เลยนะครับนี่ครับ มันจะเป็นล็อกของมัน ก็คือมันจะขยับลงแล้วก็สะกิด ดันล็อกไปด้านหน้านะครับ มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับผม ก็ ยกชุดสแกนขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็หาอะไรมา ค้ำไว้แบบนี้นะครับ จะได้สะดวกแบบ เราจะทำแบบไม่ต้องถอดสายชุด สายไอแผงปุ่มกด สายแพสแกนเนอร์นะครับ เราจะไม่ถอดนะครับ เพราะว่าบางที ลูกค้าที่ทำเองนะครับ อาจจะเวลาเสียบอาจจะเสียบไม่ตรงเดี๋ยวฟันลอกนะครับตัวนี้ โอเค ถ้าเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ยกขึ้นได้แบบนี้แล้วนะครับ ปลดตัวนี้ยกขึ้นได้แบบนี้แล้วนะครับ เรา เลื่อนตัวนี้ออกมาไม่ได้นะครับ ก็ เอานิ้วเรานะครับ ไปหมุนเฟืองตรงนี้ครับ นิดหนึ่งนะครับ มันก็จะเลื่อนออกมาได้นะครับ ก็ ปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ ที่จุดด้านข้างนะครับ ปลดล็อกสกิดล็อกนะครับ มันก็จะงัดตัวนี้ขึ้นได้นะครับ ถ้ามีไขควงแบนก็เอาไขควงแบนนะครับ นี่ครับ พอสกิด2จุดแล้วมันจะยกขึ้นได้ง่ายๆนะครับเห็นไหม แล้วก็ ถอด ชุดตลับออกมาดูนะครับ ดูว่า หมึกในตลับมีไหมนะครับ ก็ถอดออกมาดูทุกสีเลยนะครับ มันมีอากาศไม่เต็มนะครับ ไม่มีอากาศสีไหนมีอากาศเราก็หาสลิงนะครับ หาสลิงมา ก็หาสลิงมา1ตัวนะครับ เดี๋ยว เอาสลิงมา1ตัวนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ เดี๋ยวล็อก ตอนถอดนะครับเนี่ยไหมล็อกมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ให้เราถอดออกตามล็อกนี้นะครับ มันก็จะหลุดออกได้ง่ายๆนะครับเห็นไหมเห็นไหมล็อกมันนะ นี่ครับล็อกตัวนี้ นี่นะครับ ล็อกตัวนี้นะครับ มันจะเสียบอยู่ข้างในนี้ครับ ถ้าเราถอดถูกต้องมันจะหลุดออกเลยนะครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้ามาตรงล็อก มันก็ลงล็อกปกตินะครับ นี่เราบอกวิธีถอดนะครับ เผื่อใครถอดไม่ได้นะครับ โอเคครับผม ก็ครบทุกสีแล้วนะครับ พอทำครบทุกสีแล้วเราก็เลื่อนหัวพิมพ์มาฝั่งด้านขวาสุดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เลื่อนมาด้านขวาสุดนะครับ แล้วก็ให้เอาหมึกที่สลิงนะไปทิ้ง ทิ้งให้หมดนะครับ ต่อไปนะครับผม ให้เราถอดเนี่ยนะครับ สายหมึกทิ้งนะครับ มันจะมีสายหมึกทิ้งเสียบที่กล่องนะครับ ก็ถอดออกมานะครับ ถอดสายหมึกทิ้งออกมา ถอดเฉพาะจุกที่เสียบอยู่นะครับ นะครับ สายหมึกทิ้งเป็นแบบนี้นะครับ ถอดออกมาแค่นี้นะครับ ไม่ต้องดึงเยอะนะครับ นี้ก็เอาสลิงมาเสียบที่รูสายหมึกทิ้งนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ สังเกตดูหัวพิมพ์อยู่ขวาสุดนะครับ ชิดเลยนะครับ แล้วก็ทำการดูดนะครับ ดูดให้หมึกมาประมาณ 10 ซีซีเลยนะครับ ก็คือดูดแรงๆเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ ดูดกระชากขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าใครดูดครั้งแรกแล้วไม่มีหมึกมาก็ดูดทำการดูดจนให้มีหมึกมานะครับผมนะครับ อันนี้สลิงผมใหญ่นะครับ ถ้าสลิงเล็กก็คือดูดให้จำปอกเลยนะครับ เนี่ยถ้าหมึกมาประมาณนี้แล้วเราก็ขยับหัวพิมพ์ออกนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ดูดหมึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ถอดนะครับ แล้วก็เอาสายนะครับ เสียบคืนที่เดิมนะครับ เสียบคืนที่รูที่เดิมนะครับ เสียบคืนที่เดิมแล้วก็ไล่สายให้ลงล็อกเดิมนะครับ นี่ครับ ก็เลื่อนใส่ฝาครอบเลยก็ได้นะครับ ถ้ามั่นใจว่าออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ผมมั่นใจนะครับว่ามันจะออกนะครับ ที่ทำไป ตัวนี้นะครับ สายเราก็นะครับ ให้เข้าล็อกนะครับ พอมันเข้าล็อกปั๊บ ดันขึ้นมาปั๊บเนี่ยครับ ก็เข้าล็อกแล้ว นี่เห็นไหม ให้มันเข้าล็อกมันจะเข้าง่ายๆนะครับ โอเคก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วมาเทสดูกันครับ ว่าหมึกมันจะออกไหมนะครับ นะครับ ก็ได้ทำการเสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธี test นะครับ ให้เราวิธี test หัวพิมพ์ว่ามันออกครบไหมนะครับ ให้เรากดปุ่ม stop นะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วก็มากดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ ไฟสีเขียวติดก็เอามือออกทั้งสองนะครับ หรือใครจะถ่ายเอกสารดูก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้ผม test หัวพิมพ์ออกมาดูว่ามันออกครบทุกสีไหมนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าที่ทำไปเมื่อกี้หมึกจะออกครบไหมนะครับ เพราะก่อนหน้านี้มันออกเฉพาะสีนะครับดำไม่ออก เรามาดูกัน โอเคครับผม นี่ครับดำก็ออกมาปกติแล้วนะครับ ก็สวยเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เทสออกมามีแต่สีนะครับ โอเคครับผมถ้าใครเจออาการนี้ก็ลองไปแก้ไขตามคลิปนี้ดูนะครับ ง่ายๆนะครับทำเองได้ที่บ้านนะครับ มีสลิงอันเดียวนะครับ ก็แก้ไขได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ยังไงก็ลองไปทำดูครับ สวัสดีครับ